สวัสดีครับ อยู่กับซอบิวตี้ดินซิ่งเนาะครับ เอ่อกสิพามาอัปเดตในการซ่อมรถเกี่ยวข้าวนะครับ ว่า ซ่อมฮอดไสแล้วนี่ก็ยกข้อขึ้นแล้วครับ ยกข้อขึ้นแล้วนี่เนาะครับช่างดำกำลังเฮ็ด ยกฝาตู้เนาะครับนี่ครับยกฝาตู้สองนิ้วผมก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับนี่ครับ เฮ็ดเหล็กใส่จับ ยังได้ช่างดำ เอาแบบ แบบ นั้นเลยบ่ฮะ ไอ้เรา ยกแบบนี้แบบเบาที่สุดเลยเห็นบ่ เบาแวะๆเลย นะครับก็ประกอบไปแล้วนะครับเนาะ นี่ครับใกล้จะเสร็จแล้วครับคันนี้ก็ได้ นี่ครับ เฮ็ดใส่สกรูยังใส่สกรูสอง ยกฝาตู้ให้มันมอนเนาะครับเนาะมันเบา สูตรนี้ได้ผลนะครับ คันนี้ก็สิ นี่ครับเฮ็ดเกลือแล้วครับ ถอดเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับเนาะ ถอดไม้เบิด ปานรถใหม่ครับเปลี่ยนซุมนี่ ปลาฟูมึงได้ฟูก็เฮ็ดเฮ็ดมันแล้วก็ปานรถใหม่นะครับเปลี่ยนลูกปืนใหม่ บ่จำเป็นต้องซื้อรถใหม่นะครับ เกี่ยวข้าวแค่ยี่สิบมื้อนะครับแถวบ้านผม ครับ ถอดกระแจงนะครับเนาะ เช็คเปลี่ยนลูกปืนใหม่ในตู้มัน บรรยากาศกระแดดของเขาออกนะครับมื้อนี้ แมคโครก็จอดซ่อมรถเกี่ยว เปลี่ยนลูกปืนใหม่แล้วนะครับสกรูหนึ่งสกรูสองนี่ก็ได้ นะครับสกรูหนึ่งกับประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วปลาฟูเรียบร้อยแล้วคันนี้ ข้อกับบ่ได้เฮ็ดสปริงนะครับปีนี้ นี่ครับ ยกขึ้นซื่อๆลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด มันน่าสิผ่านอยู่นะ ยกขึ้นไว้เลย มันจั่งบ่จุกจิกเนาะครับคันสปริงเฮ็ดบ่ดีมันจุกจิกเนาะครับเนาะ มันหลุด น็อตหลุดน็อตหลุยไป ครับ นี่ครับตัวนี้ก็ ปลาผูเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับเก็บไปครับ นี่ก็ผุอีกเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับ เจ้าใส่เขาเจ้าจั่งใดบุ หลายปีเนาะครับ มันเลยสอด ผุเนาะครับ เบิ่งเขาเจ้าปาไว้เนาะครับ เอ้ย โหดจัด ผุเบิด ไปเลาะเลาะเลาะออกเนาะ เลาะเลาะเลาะออกก็สิโกบเหล็กมาใส่ ใส่ใหม่แล้วก็จบแล้วครับ บ่ ทางในมันพอใช้ได้อยู่ครับ คันสอดนี่ก็บ่ดีเนาะครับนี่ คันสอดนี่ก็เสียค่ายโลด นี่ครับ โอ้ย เขาแนวติดไว้นะครับพู้นน่ะ ผุเบิด บายแรงเดี๋ยวบาดมือเดี๋ยวเป็นบาดพยัคฆ์ คันนี้ก็บ่ทันยกเนาะครับฝาตู้ก็ได้ แต่ว่าก็เบิ่งเช็กเบิ่งหม้องรั่ว หม้องมันผุบ่ผุนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้อยู่ครับบ่ผุดอกครับ ตู้สองก็ใส่ได้ครับบ่ผุครับ
ไล่เจ็ดมังกร
ฮะ ได้ได้ไล่เกมมาก่อนสร้างดำมึงดู
ไล่ทำไทย
นี่ครับ โอ้ย พุ่นเนาะครับ ฮอยเสียมช่างดำ อันนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเพื่อความสวยงามเนาะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นรถทัวร์ มันรถเกี่ยวข้าวเนาะครับ <laughs> ลูกปืนตัวนี้ก็เฮ็ดใหม่เนาะครับ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่แล้วครับ เปลี่ยนใหม่เทิงตัวหน้านำ ถอดเช็กเบิ่งตัวหน้านำ มันก็สิประมาณนี้เนาะครับ บ่จำเป็นต้อง เจ้านี้บ่จำเป็นต้องห่างก็ได้เนาะครับ เพราะว่าเรายกฝาตู้แล้ว จั่งใดมันก็เบาเฮ็ดดีแล้วครับ เขาบ่ เขาบ่ออกดากครับ สีพอดีครับ คันยกฝาตู้ไปแล้ว แต่ว่าคันเราบ่ยกฝาตู้ คันเราเฮ็ดอีกสูตรหนึ่งมันสิสีบ่ร่อนเนาะครับเนาะ มันสิออกไวโพดครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ โอ้ สมาธิหลายแท้ว่าช่างดำ นิ่งเลยครับพู้นนะครับ มือก็บ่สั่นเนาะครับ จับหัวเชื่อมเข้าไป เพราะว่าเลาถอนอยู่บ่เซานะ
เราไปถอนกันมา
<laughs> อ่ะ คลิปนี้ขอจบส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ